การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจัดกิจกรรม Kick Off ฟื้นฟูระบบไฟฟ้าภายในครัวเรือนที่ได้รับความเสียหายจากอุทกภัย โดยมีนายสุภชัยเอกอุ่นผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเป็นประธานในพิธี มีผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทหัวหน้าหน่วยงานราชการ ผู้บริหารและพนักงาน PEA ร่วมเป็นเกียรติ ณ เทศบาลตำบลหาดอาสาอำเภอสัพพยา จังหวัดชัยนาทพร้อมกันนี้ได้ร่วมปล่อยขบวนรถและทีมช่างออกไปดำเนินการฟื้นฟูระบบไฟฟ้าภายหลังน้ำลด โดยได้ทำการเปลี่ยนมิเตอร์อิเล็กทรอนิกส์ป้องกันน้ำท่วมถึง รวมทั้งติดตั้งเครื่องตัดไฟรั่ว RCD จำนวน 200 ครัวเรือน ซึ่งสามารถตรวจสอบการใช้ไฟฟ้ารายเดือนผ่าน PEA Smart Plus ส่งผลให้เกิดความปลอดภัยแก่ประชาชน และสร้างความมั่นคงของระบบไฟฟ้าต่อไป
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยมายกระดับของมิเตอร์ และก็เปลี่ยนชนิดของมิเตอร์ จากมิเตอร์จานหมุน เป็นมิเตอร์อิเล็กทรอนิกส์เป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดที่นำมาติดตั้งในพื้นที่น้ำท่วมที่อำเภอสรรพยาแห่งนี้ ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ได้มอบแผงสวิตช์ซึ่งมีทั้งเบรกเกอร์ที่ควบคุมทั้งชั้นล่างและชั้นบน ถ้าชั้นล่างน้ำท่วมก็ปิดชั้นล่าง ข้างบนก็ยังเปิดได้อยู่จำนวน 200 ครัวเรือน ก็หลังจากโครงการที่ kick off แล้วทั้ง 12 เขตก็จะติดตั้งให้ทุกพื้นที่เลยครับเพื่อยกระดับความปลอดภัยในการใช้ไฟฟ้าได้สูงขึ้นครับ